สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาอัปเดตอาการบุญรอดนะครับ วันนี้ที่บ้าน พ่อกับแม่ได้ทำ รถให้ จริงๆรถตัวนี้ตั้งใจทำไว้ไม่ให้น้องเยี่ยวแล้วก็รถตัวเอง ทำให้เกิดแผล ก็ทำรถขึ้นตัวนี้ขึ้นมา ก็ขยับได้ ก็เวลาน้องฉี่ก็จะไหลลงข้างล่างเลย จะได้ไม่โดนแผลกด อาการก็ ก็เหมือนก็ดีนะก็ก็ดีแต่ว่ามันยัง ขี้เยี่ยว ไม่ไม่รู้เนาะ รอดเป็นไงมั่งลูกหืม ไงมั่ง น้องรอด แต่อย่างน้อยก็เขาอยู่บนรถนี่เขาก็ตัวไม่ชื้นนะครับเพราะว่า เวลาขับถ่ายอะไรก็จะร่วงลงไปข้างล่างนี้เลย ก็ไม่ต้องมาทับขี้ทับเยี่ยวเพราะว่า โดนตัวเขาไม่ได้ เขาไม่ให้โดนตัวเขาเลยเขาดุ เขาดุมาก ก็เขาน่าจะโอเคอยู่นะแต่เขาก็จะพยายามลงและยังไม่ชินผมไม่รู้แต่ตอนนี้ก็นิ่งแล้ว บุญรอดเป็นไงมั่งลูกหืมเป็นไงมั่ง เป็นไงมั่งมองอะไรมองอะไร ฮะ มองอะไร มองอะไรลูก ก็เนาะเห็นก็ดีใจ ตอนนี้แผลก็ไม่ไม่เปียกแล้วเพราะว่า อยู่บนรถเนาะก็อะไรเยี่ยวฉี่อะไรก็ไหลลงไปข้างล่างเลย อาจจะมืดหน่อยเนาะวันนี้มาถ่ายเย็นแล้ว ถ่ายเย็นแล้วมืดหน่อย ก็อย่างน้อยก็ลดความทรมานของเขาไปหน่อยเนาะ ตอนนี้เป็นรถก็ ขยับได้ ไม่อยากจะขยับเขาเยอะมากเดี๋ยวเขากลัว พอเขากลัวปุ๊บเขาจะพยายามดิดลง ให้อยู่กับพื้นแล้วมัน ต้องมานอนกดทับอ่ะมันก็อย่างว่าเนาะ ชินหรือยังหืม ชินหรือยัง อืม หลอดเอ้ย สู้ๆนะลูกสู้ๆนะ นะสู้ๆจะได้หายเขาก็ช่วยหนูเต็มที่แล้ว เออนอนไปไม่ต้องอะไรหรอกนอนไป ไม่ต้องกระโดดไม่ต้องอะไรหรอกนอนไปเลย ก็สำหรับเพื่อนๆที่ฝากคอมเมนต์มาก็เนาะ เราไม่รู้จะทำไง เพื่อนๆบางท่านบอกว่าทำไมไม่ ทำให้เขาตายหรืออะไรโอ้เรา เราทำน้องไม่ได้นะก็อย่างว่าเราก็สงสาร ทั้งที่เขาก็ไม่ใช่หมาของเราเนาะ แต่เขามาบาดเจ็บอยู่ใกล้ๆบ้านเลยบ้านไปหน่อยเราไปเจอก็ ก็ช่วยน้องเข้ามา ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะที่เป็นห่วงน้องเราก็เป็นห่วงกันเราเรายิ่งทุกข์มากเพราะว่าเราต้องอยู่กับเขา เราเห็นสภาพเขาเป็นอย่างนี้ หมอก็ให้ยามาเราก็ป้อนยาไปกับข้าว ให้กินยา เดี๋ยววันจันทร์แม่บอกว่าเดี๋ยวหมอจะมาอีกทีนึงก็ คอยดูว่าหมอจะว่ายังไงมั่ง ก็เราก็เนาะ ลงทุนทำรถเข็นตัวนี้ไปก็หมดหลายบาทกัน ทำเป็นเหล็กโครงเหล็กขึ้นมา แล้วก็ใส่ล้อ นะครับใส่ล้อ ล้อ ใส่ล้อสี่ล้อ จริงๆใส่ล้อนี่ไม่อะไรเว้ยจะได้ลากเขาเปลี่ยนบรรยากาศ ให้เขาอยู่ตรงนี้มั่งตรงนู้นมั่งขยับ เขาจะได้ไม่เครียดหรือกดดัน เนาะแต่ก็โดยรวมอาการน้องก็ดีนะ ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย จากวันก่อนที่สั่นมากๆวันนี้ไม่ค่อยสั่นนะวันนี้ แต่กินข้าวเยอะปกติกินข้าวได้เยอะ กินขนมกินข้าวเราซื้อขนมมาก็แบ่งน้องกิน น้องก็กินได้เยอะอยู่นะครับ กินข้าวกินขนมได้เราก็ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ ก็ขอบคุณเพื่อนๆเนาะที่เป็นห่วงน้อง <laughs> เราก็เป็นห่วงเหมือนกัน ตอนนี้น้องถ่ายก็ร่วงลงไปข้างล่างเห็นไหม ทั้งอึทั้งถ่ายก็ร่วงลงไปข้างล่างไม่ต้องทับละ ก็แม่เอาทาแผลเอายามาทาให้ ทาให้เขา พื้นที่บ้านเราก็แคบไม่ค่อยกว้างเราก็ไม่รู้นะ เขาก็นอนอยู่ใต้รถเนี่ยรถ มีเลขด้วยเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ลอง เนาะอันนี้รถเรา น้องเอาผ้าคลุมไม่ได้อะคลุมแล้วเขาจะกัดแล้วเหวี่ยงเหมือนเขากลัวว่า คลุมแล้วเราจะทำอะไรเขา ลองเอาผ้าปิดแล้วเขาเขาไม่ยอม เขาจะร้อง ก็ตอนนี้เขาก็อิสระอยู่นะก็อยู่บนพื้น ก็มีความสุขอยู่เนาะก็เนาะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ค่อยมองละไม่ค่อยมองหาเจ้าของ แต่ไม่ห่วงอะไรเพราะว่ากินข้าวได้เยอะแล้วก็ขับถ่ายออกมาปกติ เนาะพอน้องกินข้าวได้เยอะเราก็ไม่ค่อยห่วง บุญรอด บุญรอดเป็นไงบ้างลูกหืม บุญรอด เร็ว ฮะชูคอหน่อยสิลูกชูคอหน่อย ตัวแห้งเนาะก็จะมีแต่แผลเขาที่รอย ที่ตอนโดนรถชนนั่นแหละ ก็จะมีแผลตรงรถชนก็ ก็ยังไงก็ ฝากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะที่มาติดตามอาการของน้องก็ หวังว่าน้องคงจะดีวันดีคืนเนาะก็เดี๋ยวผมค่อยอัปเดตอาการให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ